ขอบคุณทุกคนที่รักภรรยาอีกครั้งนะครับ ขอบคุณ FC TikTok ครับที่ เชื่อมั่นในครอบครัวเราแล้วก็ คอยให้กำลังใจภรรยาผมแล้วก็ลูกนะครับ แล้วก็ยังน่ารักแบบนี้เสมอ ขอบคุณมากครับ
วันนี้ เรานั้นได้ค
ปลาร้าปลาร้าส่งปลาร้าเปกุหลาบใหญ่เลย
หมดหน้าที่เสมอขอบคุณครับ
คอกี้เห็นไหม
เต็มไปหมดเลย
ผ่านพ้นวันที่มันเหนื่อยล้า
เนี่ยใจส้ม
เราต่างได้รู้
600กว่าจะพันหัวใจแล้ว
ใจ ว่ารักแท้ นั้นเป็นแบบไหนวันนี
ขอบ้คุณครับ ขอบคุณครับ โอ้โหไฟ
รถไฟมหาสนุก
เมื่อผ่านพ้นวันที่มันเหนื่อยคำตอบ
โอเค ขอบคุณน้องเมนตราด้วยนะครับสำหรับเพลงเราที่ได้คำตอบนะครับ original เป็นเพลงของพี่ไมค์ภิรมย์พรนะครับผมคุณ AI ว่าไงครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องมินตราด้วยค่ะ original เป็นเพลงของพี่ไม้พี่รมพรแล้วก็พี่บอยพีชเมเกอร์ค่ะ
ไม่ใช่พี่บอยเขาเพิ่งมา featuring แต่ original ของพี่ไมค์ก่อน
ไม่ใช่ ของพี่บอย
ก็ใช่อะไรพี่บอยเขามา
<laughs>
cover เธอไม่รู้เรื่อง
ไม่ใช่ของพี่บอยแล้วพี่ไม้ก็มา cover
เฮ้ยคนนี้เท่ว่ะพี่เดี่ยว The Voice
ขอบคุณค่ะ ยังหล่อเหมือนเดิม ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากเลยจะ5 ล้านหัวใจแล้วป๊าป๊า
เกรงใจเนี่ยมันถึงแล้วก็เกรงใจเขาไง
แม่ร้องเพลงให้พ่อหน่อย ถ้าคิดถึงเธอมากกว่านี้ คงต้องหลงรักเธอแน่เลย
อย่าตัดผมทรงคุณมาเชิญเลยครับ พี่จะบอกให้นะ skinhead อ่ะที่ดีที่สุดคือช่วงโควิด พี่ซื้อแบตเตอเลี่ยนมาประมาณ1,000นะครับ แล้วก็มันจะมีลองเบอร์คือ skinhead เนี่ย ต้องประมาณเบอร์1แล้วต้องให้มันอยู่เบอร์1ตลอดเวลา เพราะว่าผมมันจะยาวเร็วให้ทำเองครับ จะประหยัด ไปตัดบางร้านที่ skinhead เดี๋ยวนี้
ไม่ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนกเป็ดนะ
แต่ตั้งแต่ อยู่ในเรือนจำรู้เลยตัดเองง่ายมาก ก็ แต่งไปเลยนะครับ ถ้าใครชอบทรงนี้ก็ง่ายครับ ประหยัดสะอาด แล้วก็ เท่นะ skinhead เนี่ยผมชอบ ไม่ได้หมายถึงตัวเองนะ หมายถึงว่า
ไม่แต่พี่แมนหัวสวยนะคะต้องเป็นคนที่ค่อนข้างศีรษะ
คีนูรีฟอะไรเงี้ย ไม่สวยก็ตัดได้ ไม่เกี่ยว
ได้ด้วยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
อันนี้เขาให้หมูเด้งแบบ double อุ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณนกกระดาษค่ะ
โอ้ ช่วงโควิดก็ตัดเองตลอดเลยตอนนั้นถึงไลฟ์ถึงเช้า
ป๊าป๊า คนดูบอกว่าให้อยู่ยันสว่างเลยได้ไหม
<laughs> เดี๋ยวต้อง ปรับเวลาอยู่ครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปหาตัวเล็กตอนเช้าขอบคุณทุกคนมาก น่ารักเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็มาไลฟ์สิ มาไลฟ์ใหม่ที่รักไปเล่นคอนเสิร์ตวันไหน
มาลืนนี้
ขอเพลงดีเจแมนได้แล้วผมเปิดอีกหนึ่งเพลงแล้วผมจะไปอาบน้ำ นอนนะครับพรุ่งนี้ต้องไปหาลูกสาวนะครับขอบคุณทุกคนที่รักภรรยาอีกครั้งนะครับ
วันนี
ขอบคุณ FC TikTok ครับที่
้ คงต้องหลง
เชื่อมั่นในครอบครัวเราแล้วก็
รักเธอแน่เลย
คอยให้กำลังใจภรรยาผมแล้วก็ลูกนะครับแล้วก็ยังน่ารักแบบนี้เสมอ
ไหม ใจเจ้าเอ๋ย ยิ่งคุ้นเคยยิ่งทรมานหัวใจ
ก็ ทำให้มีกำลังใจมากๆนะครับขอบคุณทุกคนที่รักใบเตยด้วยแล้วก็
ถ้าคิดถึงจนกลายเป็นรัก
ยังเป็นแฟนคลับอยู่เสมอก็
อยากกอดเธอขึ้นมา
อยากจะทำ
ทำไง
สิ่งดีๆ
วอนกอดหมอน
ให้กับ คนที่รักเรานะ
ตอนหายใจ
ครับตลอดไปนะครับขอบคุณจริงๆครับ
เริ่มอะไร หัวใจมันก็ไม่คิดถึง แต่สุดท้ายเราไม่เป็นอะไร
ขอบคุณครับเจอกันครับ
และสุดท้ายเรา เมื่อผ่านพ้นวันที่มันเหนื่อยล้าเรา